โฉนดที่ดินมีกี่ประเภท ดูอย่างไร บอกอะไรเราได้บ้าง ประเภทไหนห้ามซื้อห้ามขาย สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง Develop Property Channel นะคะ วันนี้ดิฉันมีเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับการตรวจสอบโฉนดที่ดิน ประเภทของโฉนดที่ดิน ประเภทไหนเป็นอย่างไรบ้าง วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอ ห้า หัวข้อในการตรวจสอบโฉนดที่ดินนะคะ มาเข้าเนื้อหากันเลยนะคะ โฉนดที่ดิน หมายถึงเอกสารสิทธิ์ที่ใช้แสดงความเป็นเจ้าของที่ดิน โดยมีรายละเอียดเกี่ยวกับตำแหน่งที่ตั้งขอบเขต และลักษณะของที่ดินที่ครอบครอง ซึ่งใช้ตรวจสอบความถูกต้องของที่ดิน และผู้ถือกรรมสิทธิ์ได้ ผู้ที่ต้องการซื้อที่ดินจึงต้องทราบประเภทโฉนดที่ดินมีกี่แบบ แต่ละแบบแตกต่างกันอย่างไร และแบบไหนที่ซื้อขายได้ เพื่อพิจารณาที่ดินได้อย่างเหมาะสม และถูกต้องให้มากที่สุด มาดูกันที่หัวข้อที่หนึ่งนะคะ โฉนดที่ดินว่ามีกี่ประเภทกันนะคะ เขาแบ่งย่อยเอาไว้เป็นสี่ประเภทนะคะ ประเภทที่หนึ่งเป็นเอกสารสิทธิ์นสสี่ตราครุฑสีแดงนะคะ เป็นโฉนดที่ดิน มีระวางรูปถ่ายทางอากาศนะคะ สามารถซื้อขายและจำนองได้ โอนกรรมสิทธิ์ได้ตามกฎหมาย ครอบครองปรปักษ์ต้องติดต่อกันไม่เกินสิบปีนะคะ ประเภทที่สองนะคะ เป็นเอกสารสิทธิ์นสสามก หรือว่าตราครุฑสีเขียวนะคะ เป็นหนังสือรับรองการทำประโยชน์ มีระวางรูปถ่ายทางอากาศ สามารถซื้อขายและจำนองได้ สามารถยื่นเรื่องเปลี่ยนเป็นโฉนดได้ในอนาคต แล้วก็ครอบครองปรปักษ์ต้องติดต่อกันหนึ่งปีนะคะ ประเภทที่สามนะคะ เป็นเอกสารสิทธิ์นสสามและนสสามขนะคะ ตราครุฑสีดำนะคะ เป็นหนังสือรับรองการทำประโยชน์ ไม่มีระวางรูปถ่ายทางอากาศนะคะ จะซื้อจะขายต้องรอประกาศจากทางราชการ สามสิบ วัน ครอบครองปรปักษ์ต้องติดต่อกันหนึ่งปีนะคะ ประเภทที่สี่นะคะ เอกสารสิทธิ์สปกสี่ขีดศูนย์หนึ่ง หรือว่าครุฑสีน้ำเงินนะคะ เป็นหนังสือรับรองการทำประโยชน์ ไม่มีระวางรูปถ่ายทางอากาศนะคะ ไม่สามารถซื้อขายจำนองได้ ตกทอดเป็นมรดกให้ทายาทโดยธรรมได้นะคะ ไม่สามารถแบ่งครอบครองได้นะคะ มาดูที่หัวข้อที่สองนะคะ ตรวจสอบรายละเอียดหน้าโฉนดที่ดิน แบ่งไว้เป็นสามส่วนนะคะ ส่วนที่หนึ่ง ส่วนระบุตำแหน่งที่ดินและเลขโฉนดที่ดิน จะอยู่ด้านบนสุด ซึ่งประกอบด้วยเลขที่ระวาง เลขที่ดิน หน้าสำรวจ ตำบล อำเภอ และจังหวัดนะคะ ใช้ระบุตำแหน่งที่ดินในโฉนดมีเลขที่เล่มที่และหน้า ใช้บอกเอกสารสิทธิ์ในการค้นหาเอกสารของกรมที่ดินนะคะ ส่วนที่สอง ส่วนระบุผู้ครอบครองโฉนดที่เป็นคนแรกนะคะ จะมีชื่ออยู่บนโฉนดที่ดินด้านหน้า และแม้ว่าโฉนดจะถูกเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนมือไปแล้ว แต่ชื่อผู้ครอบครองคนแรกก็จะไม่เปลี่ยนตาม ดังนั้นหน้าโฉนดจึงไม่สามารถระบุเจ้าของที่ดินที่แท้จริงได้ ส่วนที่สามกันนะคะ ส่วนระบุรายละเอียดแปลงที่ดิน เป็นส่วนสำคัญใช้ระบุเนื้อที่ ไร่ งาน ตารางวา มาตราส่วนในการวาดแผนที่ รวมทั้งภาพลักษณะของแปลงที่ดินที่ถูกต้องตามมาตรฐานส่วน โดยทุกรายละเอียดจะถูกวาดไว้บนแผนที่ว่างกลางโฉนดที่ดินนะคะ มาดูหัวข้อที่สามกันนะคะ รายละเอียดด้านหลังโฉนดที่ดิน หรือสารบัญจดทะเบียน ซึ่งเป็นส่วนที่ระบุประวัติทางนิติกรรมของที่ดินทั้งหมด โดยระบุว่าผู้ให้สัญญาเป็นใคร ผู้รับสัญญาเป็นใคร จดจำนองกับธนาคารอะไร ดังนั้นใครเป็นเจ้าของที่ดินที่แท้จริง ก็จะดูได้จากช่องผู้รับสัญญาคนสุดท้าย นอกจากนี้ เจ้าพนักงานยังใช้สารบัญจดทะเบียนในการระบุเงื่อนไขด้วยตัวหนังสือสีแดง หรือที่เรียกว่าโฉนดหลังแดงนั่นเองนะคะ ซึ่งจะทำให้โอนกรรมสิทธิ์ไม่ได้ จนกว่าปฏิบัติจะปฏิบัติตามเงื่อนไขที่ระบุไว้ หัวข้อที่สี่นะคะ การตรวจสอบราคาประเมินที่ดิน เป็นข้อมูลส่วนหนึ่งที่ช่วยให้ผู้ซื้อตรวจสอบความสมเหตุสมผลของราคาที่ดิน ที่ต้องการว่าที่ดินมีราคาถูกหรือแพงจากราคาประเมินมากน้อยเพียงใด โดยผู้ซื้อสามารถนำเลขโฉนดที่ดิน ไปตรวจสอบราคาประเมินที่ดินอย่างง่ายดายจากเว็บไซต์ของกรมธนารักษ์นะคะ หัวข้อที่ห้ากันนะคะ การตรวจสอบความถูกต้องของโฉนดที่ดิน ซึ่งผู้ซื้อจำเป็นต้องมีความรู้เบื้องต้น ในการตรวจสอบความถูกต้องของประเภทโฉนดที่ดิน ดูได้จากลายน้ำที่ฝังอยู่ในเนื้อกระดาษของเอกสารสิทธิ์ และสามารถตรวจสอบโฉนดที่ดินออนไลน์ หรือตรวจสอบกับสำนักงาน ที่ดินที่ดูแลพื้นที่ของโฉนดที่ดินนั้นก็ได้นะคะ และทั้งหมดนี้ก็เป็นความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับ ประเภทของโฉนดที่ดินนะคะ ที่ดิฉันได้ศึกษาหาความรู้ รวบรวมข้อมูลมาให้เพื่อนๆท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับชมรับฟังกันนะคะ ซึ่งผู้ซื้อทุกท่านจะต้องศึกษาข้อมูลเหล่านี้ให้ดี เพื่อป้องกันไม่ให้ท่านได้รับโฉนดที่ดินปลอมหรือ ตกลงซื้อขายที่ดินผิดประเภทไปจากเอกสารสิทธิ์ที่ระบุไว้นะคะ เพียงแค่ตรวจสอบโฉนดที่ดินให้ดี ท่านก็จะไม่พบปัญหาระหว่างการซื้อขายอย่างแน่นอน นะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆที่ดิฉันได้นำมาฝากกัน เอาไว้ อี พี ที่สี่นะคะ ดิฉันจะมาเล่าถึงเรื่องการรางวัดที่ดิน ควรเตรียมตัวกันอย่างไรนะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ดิฉันด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ